ลูกร้องไงวะ
มาตวงจอกหลอกแจกแหลก
เนี่ยรูปหน้าเลยนึง ข้างขวาฝี
อะไรติดแกมข้างขวา คิดถึง ไม่คิดถึง
เจ้าเคยว่า เคยว่า เคยว่าลืมเขาแล้วแต่ก็ยังลอยไปกอดแอว ยามหัวใจ ยามหัวใจเศร้าแป้วสุดเทือ ใจอ้ายบ่แม่นเทศบาลสิบริการเจ็บได้สุดทือสุมือ หากเจ้าก็ย้อนหลงเสือมันดีเล่งงเสียงเจ้าของ
เบาเสียงน้ำแน่ หืม
หากเจ้าก็ย้อนหลงเสือว่าหัวใจ เจ้ายังว่าง อย่าสิเอาน้ำตา มา ตัวอายสรรหาคำบรรยาย ว่าเขาทำร้ายใจพัง บ่แม่นต้นพักเสียนพอสิให้ย่องคันสมเนนาง พ่อเศร้าเจ็บก็สิไปวังวัง เป็นลายต่างหลายคิดว่า อายบ่แม่
ครับป้าติ๋ม
นคนที่เจ้าหวัง ไปหาเขาซะเด้อน้องนาง อายนี้สิขอ อำลา
มีคนบอกว่า
ตัวอายคนเดียวก็พอ
เซ็ตผมแต่หน้าสดบอกดิ
อะ
เซ็ตผมแต่หน้าสด
ทำไม
ผมตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อวาน
<laughs>
จบที่เขาสาน้อยว่า สิทธิ์ออกสนองน้ำตา
ลำเพลินมา
อย่าสิเอามาสวัสดีลำเพื่อนครับ
นอนดึกแท้อาย
ตัวอายอีกเด้อยังทันหอดบ้านอยู่หล่ะเอ้ย
งายเนาะหน่อยเร็ว
ง่ายเนาะ เดี๋ยวล่ะ แค่บอกว่าพ่อ เดี๋ยวไปสอบก่อนแม่งมึง สีโคเวอร์มาสู่คนเลย เอาเพลงไงไปลองในเด้อครับเอ้ย ไปจอกหลอกไปแจกแหลกเลยเด้อ จะไปแกะเพลงหมอลำน้ำเพื่อนมาลำนี่อย่าง อ้ายบ่แม่นแฟนคลับนักร้องมาจอบซองแอบมักสาวดาวเต้น ผู้สาวซ้ำน้อยขึ้นใหม่เฮ็ดใจอายุบ่เป็นโอ้ยเนาะ ใจอายสิขาดคิดน้ำแอวอยากได้แนวเจ้าได้น้องลาอยากขายนามาสู่คอยมันแล้วไปหารับจ้างเกี่ยวเขากระเป๋าย้อนคิดน้ำแอวย่าน ย่านซุ่มผู้เบาย่านซุ่มผู้เบาแนวไปแซวแก
ลำเพลินบอกว่า <coughs> ลำเพลินบอกว่า
้
ยอมรับมาซ่านางว่าจะบอมิใจ
วตา พาใคร
ลำเพลิน
ลำเพลิน <laughs> โยกแอวอ่อนๆแน่ล่ะ ดีดแข้งดีดขาทั้งเด้งละเทิงหอน ยกให้เจ้าเป็นไอดอล อยากได้มาสอนมาฟ้อนละมาละพาเซินอยากบอกว่า I love you แก้มตุลูผู้สูงจนเทิน <laughs> กูมักทันดีละ
แก้มดู
แต่ว่าบางเจมมันก็ยืน เบิ่งไหนอีกสูงแข้งหู
เก่งมันสู้มันฟัง
กิ๊กมันสูงโหดบอมันกับเขาตามคอนเซปต์ตัวละ เสียมันผู้น้อย แล้วไอเอมี่ไอเจมันเล่นน่ารักดีดิ
สวัสดีพี่แป้ง ง่ายเนาะ มาได้ท่อนเดียวอะ
ง่ายเนาะ
แค่นี้
ให้อายไปแก้ก่อนนึกล่ะ ละแฟนเอ่ยแฟนผู้สาวอาย
ไอติ๊กบอกว่าเฮียขโมยนาฬิกาพร้อมไม่ใส่อีกแล้ว
แอบ บอแมน
พูดใหม่
บอแมน
บอแมนบอบอก
<laughs> ของใคร
ซื้อเอง
จักบาท
500
<laughs>
บอ300 390
เรื่องนี้ซื้อเอง
เปิดถ่าย
เปิดท้ายไหน
ของผม ตลาดนัด399
<laughs> เรือนแพงๆหายไปไหนอะ
อยู่ในตู้เดี๋ยวหาย
<laughs>
999 999ไป หัวลำโพง
เขาซื้อให้บ่เอามาใส่ดอกอย่าหาย
อุ้ย นั่นไง ยำปลาฮกเก ใช่จำยำปลาฮกกวน แม่นปะล่ะ ถ้าขนาดนั้นนะ
อืม
นี่เอา
เย้ นี่
นี่มันอัลบั้มของกูดีที่กูจะเอาไว้ประมูลมาจามใส่ได้ไงแล้วใครจะเอาล่ะทีเนี้ย
ดวงใจยังไม่หยุดคู่กันอีก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มีลายเซ็นดีไซน์นรงค์ด้วย มีเซ็นตรงนี้ แล้วก็มีเซ็นตรงนี้ ตรงที่ตัวศิลปิน แล้วก็บนซีดี
ให้เซ็นตัดบังก็ได้วะ บนล่างบนล่างบนล่างเนี่ย
จามใส่แผ่นซีดีพร้อมด้วยใครจะเอาล่ะทีเนี้ย อุตส่าห์จะเอาไว้ประมูลหน่อยเริ่มต้นที่18 บาท
หักบ่ได้แต่ลืมอ้ายบ่ลงบ่รอก็บ่ตาย มันหักแต่เจ้าฮู้บ่ง่ายเนาะ ง่ายเนาะ ต้องว่าจั่งซี้ ง่ายเนาะ หนีช้ำมาลำซิ่ง
<laughs> มีคนบอกว่าราคาสูงกว่าเดิมอีกพร้อม
มักสาวดาวเต้น เดี๋ยวจะไปแกะเพลงลำเพลินกันเด้อ
เซ็นให้แม่ด้วยโอเคครับแม่เนตร อุ้ยดวงใจกัดกันใครฆ่าดวงใจใครฆ่าดวงใจ
ใกล้เข้า
กูไม่ได้ฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กูไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ชื่ออะไรนะ ลุงอ้วนลุงอ้วน
ปรึกษาหัวใจมานานแล
ใช่ช่างกล้องชื่ออ้วน
กูไม่ได้ฆ่ามัน
้วยืนยันแน่แน่ว
อุ้ย
ว่าเธอใช่แล้วทุกอย่าง
เน็กร้องเพลงนี้พอนะ
ความฝันเบลอเบลอเจอจุดหมายปากธงสุดท้ายที่ใจนาง สิเจออีหยังขอไปให้สุดฝัน ก็พอรู้ตัวอยู่ดอกนะ
ใช่วันนี้เฮียเซ็นไปทั้งหมด
แทนที่สายตา
400 แผ่น 500 แผ่น 400 แผ่นเหลืออีก100
เจ้าของเจ้าคงบ่เห็นกัน
ตัวหลอกครับ
แต่ที่
<laughs> เอาประมูลน้ำมูก
ดันมาให้เจ้าเห็นก็เพราะลายเส้นใจสั่งการ เราทุกความฝัน ให้เธอรู้ไว้ ตั้งใจมาเป็นตัวจริง อย่าทิ้งให้เป็นตัวเจ็บ บ่มีมองเกะบ่มีมองเย็บ แล้วเด้ใจอาย
ครับแม่ต่อยขอบคุณมากครับ
ตั้งใจมาชูถ้วยแชมป์หากยังแต้มคำว่าพ่าย
เซ็นไป 400 ครับไทยละลงตุยอีก100 ไม่ไหวนิ้วล็อก
ตาย ก็เป็นเด็กคน เป็นตัวสำรองมาจนลา ก่อนดินกลบหน้า อยากเป็นตัวจริง สักคนเอาไก่กลับบ้าน
เอาไก่ทอดกลับบ้านให้หน่อย
ชี้เป็นชี้ตายด้วยใจนางฝากชีวิตวางไว้แก่มน
ต้มยำเหลือแต่น้ำแล้วใช่ไหม เอาเผื่อก็ได้ครับแม่จุ
ฝากฝันมนมนให้เธอชุดไว้
ก็บอกว่าอย่าบังนะ
ตั้งใจมาเป็นแห่ อย่าทิ้งให้เป็นตัวเจ็บ
<laughs>
บ่มีมองเก เย็บน่ะ ไหนวะ เหี้ยอะไร โทษครับ
เฮ้ยดวงใจ ดวงใจตายแล้ว
ยังไงสองตัวเห็นไหมนั่นตัวสีดำกับสีทอง ตายก็เป็น เองคน บ่รอก็บ่ตายบ่รอก็บ่ตายความหล่อลบในเลยบ่มีไผเจอ
โบคำ สวัสดีพี่แสงเทียน
สวัสดีทุกคนนะครับ เอาอย่ากัดกันอย่ากัดกัน เดี๋ยวให้กินปลาทู
ปะโถนี่
มันเงาเงากันหลายหลายรอบมันโดนแล้วน่ะ
ดวงใจ
โอ้ยไอตัวดำมันตัวเล็กกว่าได้ป้า
คือแมวเวลามันจะกัดกันมันไม่กล้าขยับอีกตัวหนึ่งอะถ้าขยับปุ๊บมันตะปบ
มันตบเลย ไอสีทองมันตัวใหญ่กว่า
นางเหมือนตัวผู้กับตัวเมีย
เก็บตังค์ด้วย
ตั้งใจมาเป็นตัวจริง
ไม่รู้ว่าใครฆ่าดวงใจ
อย่าทิ้งให้เป็นตัวเจ็บ
ไม่รู้ว่าใครตายขาดดวงใจพี่นัท ดวงใจตายแล้ว
ช่าง
ซินดี้ไม่ได้ฆ่าตัวตายซินดี้ไม่ได้ฆ่าตัวตายนะ
ช่างกล้อง คน ช่าง ช่างซ่อมกล้อง
ร้องสิเต้
ฮะ
ร้องสิ
อะไรครับ
ร้องเพลงนี่
เมาโคก
วันนี้มันเงียบมากเลยเนี่ย
เหมือนตบลาอุ
ตีคุงเมาโคดสวัสดีพี่รำไยครับ
คืออะไรตบลาอุ
ตีอยู่แถวอะไรวัฒนาเปล่าบ้านอ่ะ
ไม่ครับบ้านจะอยู่หนองนกเขาอยู่ไม่ถึง
อยู่น้องนก
อยู่อำเภอเมือง
น้องนกจุกรู
เดี๋ยวนกกระเรียง
น้องนกจุก
420
เต่าจ่ายไปก่อน
บ้านเด็กอ้วนอยู่แถวนั้นไง
บ่มีตังเบิร์ด
แม่ทำ80
ถ้าจะซื้อซีดีสั่งกับตัวแทนได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องหาซื้อเองมันจะได้เป็น จะบอกว่าอะไรเดียว
1,080 บาท
ทีมงานเราจะได้ไปสั่งกับทางบริษัทโดยตรง จากตัวแทน กลุ่มครอบครัว
วันนี้แต่ละคนหน้าเมือกหน้ามันหน้าดำหน้าค่ำหน้าเครียดกันทุกคน
เคยดิ น้องกี้ผ้าล่ม
ไม่ได้พี่ชอนเขาจะทะเลาะกับพนักงานแล้ว เขาบอกว่าอ้าวแล้วทำไมพี่โทรมาโหลดได้แล้วทำไมผมโทรมาโหลดไม่มี หืมอย่างเงี้ยเลยอะ
มันมีบอกข้างหลังไม่ใจะลองดู
เฮ้ยเอาไก่ทอดกันแล้วไม่เอาน้ำจิ้ม
ข้างหลัง ไม่ต้องรอจะไปทำเอา
เอากลับไปให้ไอ้แมวที่บ้านเอาน้ำจิ้มไปด้วย
แมวอุ้มเหรอ
โอ้แมวนี่
แมวอุ้มเปล่า
เอาน้ำจิ้มไปด้วยเอากลับไปให้แมวไก่ทอดเนี่ย
เอาไปให้ดวงใจ
ฮะ
นายพูดเล่น
ดึกแล้วไม่นอนกันนะ
สั่งยังไงหรอ ติ๊กทักไปหาแม่คนนี้หน่อยแม่ไทยดาใช่ไหมไทยดา แม่ที่ใส่เสื้อสีแดงๆแม่ถามว่าสั่งยังไง ทักไปหาแกด้วยเด้อ
ก็ให้แม่
คนไหนล่ะ
ไม่งั้นน่ะ
แม่คนใส่เสื้อแดง
เอาเราเฟซชื่ออะไร
ไทดา
ๆชื่อภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกอีกแล้ว
วันนาเล็ก
ธิดาหรือเปล่า
ไทย THI
T H
THI
อ๋อไทย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่สิทีถูกแล้ว
ดวงใจบอกว่าไม่ต้องกัดกัน
ถ้าไทยมัน THAI ใช่ไหม แม่ธิดา
แม่ธิดาจ้ะ <laughs> แม่มา
วัน
ไหม
ตอบเอง
นาเล็ก
อาถูกธิดากูบอกว่าแม่ธิดา
โอเคเนี่ยติ๊กบนคอมเมนต์ติ๊กก็เห็นแล้วใช่ไหมแม่ธิดาโอเคทักไปหาเขาเด้อ ไป ได้ตังยัง ติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขามาจ่าย ตังหมด
ยังไม่ได้ฟังเพลงเลยยัง
เพลงอะไร
ฟังเพลงอะไร
ที่เพลงเมื่อกี้อ่ะ
มาช่วยเจ้าก็แกแก นั่นแหละ
จำยอกแยกแยกอะไรก็ไม่รู้
แมนบงคือ เธอเจ้าสั่ง จ้าโจจอนนะ
มันหัก
แมวที่ไหนอยู่ไหน
งัว
มันหักจะเจ้าหูบอ
แมวดูเขาไม่เห็นแมวซ่องดู
เดี๋ยวผมไม่เห็น อีดวงใจเหรอนู่นน่ะ
ตีบอกเดี๋ยวมาทูไปกิน
นู่นน่ะดวงใจอยู่ฝั่งนู้น
ถ่ายรูปมันเนี่ย
นู่น
อ้าวอย่าดื้อนะอย่าดื้อนะเดี๋ยวได้กินปลาทูนะ
ดวงใจกัดกันเห็นไหม
มันมากเออแมวเขาพูด
มองเห็นไหม เห็นนี่นะ
ดวงใจสองตัวดวงใจยังไม่ตายพี่นัทดวงใจยังไม่ตาย
อย่าทะเลาะกัน
แล้วทำไมไม่ใส่รองเท้าลูก
เดี๋ยวถึงบ้านเรา
บอกแมวอย่าทะเลาะกัน
ไปแล้วป้าบ๊ายบายครับ
แล้วมันก็ถอดรองเท้าแล้วมันก็ถามว่าในรถตีนใครเหม็น <laughs> ถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นรถใช่ป่ะ
ไปก็ปิดประตู
แล้วก็ปิดประตูนึกว่าขึ้นบ้าน